เป็นศิลปินหนุ่มที่มีคนรักทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ jacksonwang หรือ jackson GOT7 นะคะ นอกจากความสามารถและความหล่อแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้แฟนคลับรักคือ นิสัยที่ไม่ถือตัวใส่ใจคนรอบข้างอยู่เสมอนะคะ และที่หลายๆคนนั้นทราบกันเป็นอย่างดีนะคะว่าหนุ่มแจ็คสันนั้นทั้งรักและก็ห่วงแฟนคลับเป็นอย่างมากค่ะ และล่าสุดนะคะก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักของพี่แจ็คมาเล่าสู่กันฟังนะคะ โดยเมื่อไม่นานมานี้นะคะพี่แจ็คก็ได้ไลฟ์สดใน TikTok เป็นครั้งแรกนะคะ แต่แล้วก็พบว่าแฟนคลับได้ส่งไอคอนมากมาย และก็ได้ปรากฏมาที่หน้าจอและด้วยความที่เป็นไลฟ์ครั้งแรกนั้นนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ ดังนั้นนะคะพี่แจ็คก็ได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น และมีแฟนคลับได้อธิบายว่ามันคือของขวัญที่ผู้ชมส่งมาให้นะคะ และสิ่งที่เราจะได้รับก็คือเงินค่ะ และดูเหมือนว่าพี่แจ็คจะมีความกังวลเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อแฟนคลับอธิบายเช่นนั้น เขาจึงพูดขึ้นมาทันทีว่า โอ้ไม่ไม่ และก็ได้ปิดไลฟ์ไปในทันทีเลยนะคะ เรียกได้ว่าพี่แจ็คน่ารักมากจริงๆค่ะส่วนตัวแอดมินเองนะคะ เมื่อก่อนก็ไม่เคยได้ติดตามพี่แจ็คนะคะ พอได้ติดตามแล้วก็รู้สึกว่าหลงรักผู้ชายคนนี้มากๆเลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมคลิปค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ